สวัสดีครับทุกคน โอ้ยวันนี้นะได้มีโอกาสแวะมาตรงบรรทัดทองจุฬาซอยหกอะจ้ะแถวมาบุญคลองแถวสเตเดียมวันแถวบรรทัดทองเลยจ้ะทุกคน นะฮะซอยหกมากินโจ๊กค่ะเราจะได้เปรียบเทียบกันว่าแต่ละรสชาติเป็นยังไงสามแบบเลยจ้ะวันนี้รสมากทุกคนอยากจะบอกว่าอันนี้ไม่ได้มาอวยนะคะจะบอกให้ก่อนนะคะช่องนี้เราไม่อวยใครถ้าไม่ดีจริงก็ไม่ได้ลงนะคะต่อให้อยู่ข้างถนนนะฮะถ้าอร่อยเราก็จะลงให้นะคะถ้าดีแล้วก็อร่อยนะฮะเราก็จะบอกต่อสิ่งดีๆเราไม่มาอวยค่ะอยู่ในซอกซอยตรงนี้อยู่ถนนใหญ่จุฬาซอยหกนะจ๊ะลือชื่อมากโจ๊กสามย่านทุกคน อืม ทุกคน อย่างที่บอกช่องเรานะ คนติดตามไม่กี่พันเนาะ แต่ก็ดีใจนะที่คนติดตามนะตอนนี้เริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะความ เขาเรียกว่าอะไรเอาสิ่งดีๆมาฝากไงจ๊ะ แบบจริงใจไม่จริงเจ้าไม่บัฟฟาโลดูสิทุกคน อืมเคี้ยวเข้าปากแล้วโคตรสะใจเลย ใส่ ใส่เนี่ย พริกน้ำส้มเนี่ย โคตรสะใจเลย อืม ทุกคน ต้องใช้คำว่าอร่อยชิบหายค่ะ อืม ดูสิคุณภาพไหมล่ะ คุณภาพไหม อืม คุณภาพไหมนี่แบบไข่เยี่ยวม้าก็เพิ่งกินไปดูสิกินไม่ถูกเลยทุกคน อร่อยมาก อืม อร่อยมากสมคำล่ำลือ อันนี้สาขาจุฬาซอยหกไง ได้ยินลือชื่อมาตั้งนานปกติเราไปกินที่จุฬาสามย่านแถวนั้นนะฮะเขาถึงชื่อว่าโจ๊กสามย่านนะฮะเป็นญาติพี่น้องกันทุกคน นั้นคนไทยรู้จักดีนะฮะมีที่เชียงใหม่ด้วย อืม อืม อร่อยมาก อืม ทุกคน ดูสิ เหตุที่ไม่ถ่ายตอนกินเพราะอะไรรู้ไหม เราไม่อยากให้เหมือนคนอื่นไง มันดูแล้วมันมันบางทีมันไม่ค่อยน่าดูนะ ถ้าเราเป็นแบบอ้ำพัชราภาอย่างเงี้ยโอเคกินอะไรก็สวย อืม อืมอร่อยมากทุกคนอยากให้หันหน้ามาดูตัวเองตอนนี้จังเลยหน้าตาอร่อยเป็นยังไง อืม คือด้วยความที่เป็นโจ๊กอะมันอร่อยอยู่แล้วไง เข้าใจไหม หมูเหม่อเนี่ยอร่อยอยู่แล้วไง โดนไข่เค็ม มันๆเข้าไปอีก โอ้จะบ้าตาย นะฮะอ่ะป้อนทุกคน อืม อร่อยมาก อืม อ่า อืม ดูไส้อ่อนทุกคน เดี๋ยวต้องลง นะฮะทุกคนนี่ นี่จ้า โจ๊กธรรมดาใส่ไข่ใส่เยี่ยวม้าใส่เค็มพิเศษมีหมดจ้ะทุกคน อืมอยากจะบอกว่า ไส้อ่อนเนี่ย เปื่อยได้ที่จริงๆเลยไม่เหนียวจ้ะไม่แข็ง อย่าว่าแต่รสชาติอร่อยเลยนะฮะ ดูรู้ได้เลยว่าวัตถุดิบคุณภาพมากทุกคนอ่ะป้อนทุกคนจ๋า อืม ทุกคนดูสิ แบบเน้นๆเลยคุณภาพมากๆเลย สุขภาพก็มาจ้ะ อืม อร่อยมาก นี่ตับทุกคน อืม โอ้สุดยอดจ้ะ ลูกค้ามาตลอดนะครับทุกคน